ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปอย่างหนึ่งครับจะเป็นคลิปของ เมล่อนนะครับ อันนี้จะมาเป็นการทดสอบเนื้อของตัวเมล่อนของต้นที่ติดเชื้อไวรัสนะครับ สำหรับต้นนี้ที่จะเทสก็จะเป็นพันธุ์ไข่ทองคำนะครับ ก็มาให้ดูลักษณะภายนอกกันนะครับ อันนี้ เท่าที่ดูเอาที่ดูที่เห็นนะครับก็ผิวมันจะลายๆเนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆอันมาดูลักษณะต้นกัน ในต้นเนี่ยที่จริงมันสมบูรณ์มากนะครับ จนถึงช่วงที่ มันมาโชว์อาการหลังจากที่เราคัดลูกเสร็จแล้วแล้วก็ตัดยอดเสร็จแล้วนะครับ ถึงมาโผล่อาการตอน ใบด้านบนสุดๆเนี่ยนะครับ ลูกต้นนี้ผมคัดลูกไว้ไปประมาณ 5-6 วันแล้วครับ ถึงจะเริ่มเห็นในใบที่อยู่ใกล้ๆยอดที่ตัดไปอ่ะมันเริ่มมีหงิกนิดๆก็เลยมาดูตรงแขนง ดูแขนงที่มันแตกใหม่มันก็หงิกๆแบบเมื่อกี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย พอมันแทงแขนงออกมาเราก็เห็นแล้ว ว่าอาการไม่ดีลักษณะที่เป็นก็เนี่ยเป็นหงิกๆเป็นเหมือนผิวคางคกนะครับอันนี้ก็คือโดน เพลี้ยไฟครับไวรัสจากเพลี้ยไฟมาครับ เนี่ยแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยซึ่งก็ชั่งใจอยู่ว่าจะเอาอยัางไงครับตอนนั้น เราก็กลัวไว้ต้นข้างๆจะติดไปด้วยนะครับแต่ว่าทุกต้นก็คือเด็ดยอดหมดแล้ว ผมก็เลย ลองเสี่ยงวัดดวงดูครับว่า มันจะเป็นยังไง ก็เสี่ยงจนไว้ครบกำหนดครับเกินกำหนดด้วยก็ไอ้ต้นข้างๆก็ปลอดภัยดีครับไม่ติดเพราะว่าเราตัดยอดอะไรหมดเรียบร้อยแล้ว ทิ้งช่วงไว้นานจนค่อยแสดงอาการนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเจออาการตอนที่มัน ยังไม่ได้เด็ดยอดหรืออะไรเนี่ย อันนั้นอ่ะ อย่าเสี่ยงนะครับ โอกาสติดเชื้อช่วงนั้นมันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันส่วนใหญ่แมลงพวกนี้มันก็จะ กัดตรงยอดอ่อนใบอ่อนนะครับ ทำให้การแพร่เชื้อในต้นข้างๆอ่ะ มีความเสี่ยงมาก สำหรับไอ้ลูกต้นที่ติดเชื้อไวรัสเคยเจอมานะสมัยแรกๆก็คือ มันจะอยู่ไม่ครบอายุรับมันจะแตกก่อนหรือว่าจะปิ จะแคะจะแก่นไปเรื่อยๆครับ แต่ลูกนี้ก็คือ ทดลองไว้ลูกๆมันก็โตต่อเนื่องเต็มที่นะครับ จนครบไข่ลงครับเกินอายุเก็บเกี่ยวด้วยซ้ำนะครับ ไอ้ต้นนี้ผมไว้ยัน45วันเลยนะครับ จากอายุเก็บเกี่ยว35ถึง38วันนะครับอันนี้คือต้นอื่นๆคือเก็บหมดแล้ว อันนี้คือเก็บไว้ท้ายสุดเลย มันก็ไม่เป็นไรครับไม่มีอาการแตกเลยนะครับ มีแค่ตรงผิวๆเนี่ย ดูไม่สวยขึ้นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ก็เดี๋ยวมา เทสเนื้อนะครับ ว่าจะกินได้ไหมครับไปตัดกันเลย โอเคครับอันนี้ก็มาถึงวันที่จะผ่าทดลองเนื้อกันนะครับ อันนี้ที่เป็นไวรัส สรุปผมตัดที่45วันนะครับจากเช็คแล้ว ก็เกินอายุมาเยอะเลยแล้วก็ไว้ในตู้เย็นอีก1เดือนเลยนะครับลูกเนี้ย ไอ้ลูกนี้ไว้ในตู้เย็น1เดือน แล้วค่อยเอาออกมาเนี่ย ดูตรงผิวๆนะครับ ผิวมันก็กลมกลืนไปหน่อยครับเพราะว่าถ้าตอนแรกๆมันจะมีจุดเขียวๆเยอะ อันนี้แช่เย็นทิ้งไว้นานแล้วเป็นอย่างนี้ครับ มันก็ออกเหลืองๆเดี๋ยวมาผ่าเนื้อนะครับ เนื้อยังกรอบเลยครับ ดูที่การลงมีดครับเนื้อยังกรอบเลย แชบออกมาโอ้โห ดูครับ ลักษณะเนื้อนะครับ กับสี คือเนื้อ แทบจะไม่มีอาการ ผิดปกติอะไรเลยครับ เนี่ยสีสันแยกชั้นสวยงามนะครับ แล้วก็เปลือกบางตามสายพันธุ์เลยบางเฉียบเลยนะครับตรงนี้ อันนี้ให้ดูที่ลูก ก็รังไส้ก็ปกติครับอาจจะมีล้มนิดๆเพราะว่าทิ้ง อายุเก็บเกี่ยวไว้นานนะครับ โอเคเดี๋ยวมา ผ่าเนื้อนะครับ โอเคชิมก่อนเลย1ชิ้น นี่ครับ กรอบมากฟังจากเสียงเลยครับ ยังกรอบเหมือนตอนเรากิน ตอนเราเก็บใหม่ๆเลยครับตรงเนี้ยลักษณะนี้คือยังกรอบเคี้ยวเพลินเหมือนเดิมนะครับสำหรับไข่ทองคำ แต่ความหวาน มันเท่าที่สัมผัสเลยคือมันจะไม่เท่ากับตัวที่ต้นสมบูรณ์ครับ ตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวจะมาวัดหวานกันให้ดูเอาชิ้นกลางแล้วก็มาเอาส่วนของเนื้อตรงกลางนะครับ มาวัดความหวานกันให้ดูนะครับ วัดมาอยู่ที่ประมาณ 13 บิกนะครับที่ชิ้นกลางเนื้อ เดี๋ยวผมจะใช้มือถือแล้วก็แทรกคลิปเข้าไปนะครับ ตรงนี้ ก็ความหวานมันจะไม่เท่าลูกที่สมบูรณ์นะครับ คือตอนกินก็เราก็สัมผัสได้ว่ามันจะ เหลื่อมๆมันจะ ไม่ถึงกับต้นลูกที่มันสมบูรณ์อ่ะก็เลยกะได้คร่าวๆก็เป็นอย่างที่คาดไว้ครับ แต่ก็ยังหวานอยู่ถือว่าหวานเคี้ยวเพลินครับสำหรับกินเล่นๆเนี่ย กินได้ปกติเลย ก็ เดี๋ยวมาสรุปผลสำหรับตัวเนื้อ ไข่ทองคำที่โดนไวรัสนะครับ ก็ลักษณะเนื้อต่างๆอ่ะ ความกรอบความกรอบความเคี้ยวเพลินเนี่ยยังเหมือนเดิม ความหวาน drop ลงนะครับ แล้วก็ เรื่องกลิ่นผมว่ามันกลิ่นหายไปด้วยครับตามปกติไข่ทองคำจะมีกลิ่นแตะจมูกนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้คือไม่มีกลิ่นเลยหรืออาจจะเพราะว่าเราเก็บไว้นานอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็สำหรับใครที่จะเก็บไว้กินเองนะครับในต้นที่เป็นไวรัสอะไม่มีปัญหาครับ ก็กินได้เนื้อปกติ แต่ความหวานอาจจะไม่เต็มที่นะครับ ก็แต่ถ้าเกิดใครจะ ทำสำหรับพาณิชย์นะครับเอาเก็บขายอย่างเงี้ยคือไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าต้นมันลูกมันไม่สมบูรณ์ผิวมันไม่สวยแล้วก็ความหวานไม่ได้ตามสายพันธุ์นะครับอาจจะทำให้เสียหายจนชื่อเสียงของฟาร์มได้ ก็ไม่คุ้มเสียนะครับ โอเคอันนี้ก็ไว้เป็นทางเลือกกัน ถ้ากินเองก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบให้ดูนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ